ข้อความจากคนที่เงียบหายไป มาดูกันว่าตอนนี้เขาคนนั้นมีข้อความอะไรอยากจะสื่อสารถึงคุณนะคะ Page of Pentacles The Fool Ten of Wands คนคนนี้กำลังบอกว่าตัวของคนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเงียบหายไปนะ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะต้องเดินทางไปทำงานอยู่ที่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ซึ่งห่างไกลจากคุณติดต่อคุณไม่ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ตัวเขาเองก็ยังคงเห็นคุณเป็นคนที่มีค่าในสายตาของเขาเสมอเนาะ และบางทีสำหรับในบางพลังงาน เขาคนนี้อาจจะอยากมุมานะทำงานเพื่อจะมาเริ่มต้นใหม่ เพื่อจะได้เดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะ The Strength ตัวของเขาเองยังมีความมั่นคงต่อคุณ ยังมีความระลึกถึงคุณเสมอนะคะ แม้ตัวไกลแต่ใจก็ยังอยู่ใกล้นะ Three of Cups ตัวเขาฝันถึงวันข้างหน้าที่จะมีโอกาสได้พบเจอคุณ ถ้าคุณยังไม่เคยเจอกัน หรือถ้าคุณเคยเจอกันแล้ว เขาระลึกถึงช่วงเวลาดีๆ ที่ได้เจอกันกับคุณ ได้นั่งทานข้าว ได้ไปปาร์ตี้หรือไปเดทกับคุณนะคะ แล้วก็รอคอยให้เวลานี้เกิดขึ้นมาอีกครั้ง Page of Wands ตัวเขายังมี passion ยังมีความรักและความหลงใหลในตัวคุณ เพราะคุณเป็นเหมือนแรงใจและแรงไฟให้กับเขา